สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tadum Channel นะคะ วันนี้มีเมนูที่เป็นเมนูโปรดของใครหลายคนนะคะ ก็คือเทมปุระทอดค่ะ เป็นเทมปุระกุ้ง เพื่อนๆสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับ ผักเทมปุระหรือว่าเทมปุระชนิดอื่นๆได้เลยค่ะ แป้งมีความกรอบแล้วก็สวยงามเหลืองทองแบบนี้เลยค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ มาเตรียมกุ้งกันก่อนนะคะแรกนะคะจะนำกุ้งมาตัดหัวแล้วก็ปอกเปลือกกันก่อนค่ะ โดยสูตรนี้นะคะเป็นสูตรที่คนญี่ปุ่นทำในร้านอาหารเลยค่ะ ยังไงเพื่อนๆลองดูวิธีทำแล้วก็ทำตามกันนะคะ เพราะว่า วิธีการค่อนข้างง่ายแล้วก็ไม่ซับซ้อนค่ะ จากนั้นก็นำเอาเส้นดำออกลักษณะนี้นะคะ ใช้ไม้จิ้มฟันเกี่ยวไปที่ข้อตรงหางนะคะ แล้วก็ดึงออกมาตัวเส้นดำเขาก็จะออกมาจากตัวกุ้งได้อย่างง่ายดายค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จากนั้นก็นำไปล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่านะคะ แล้วเราก็จะมาเตรียมเทมปุระกุ้งกันค่ะ ด้านท้องของตัวกุ้งนะคะ ลักษณะนี้ตามปล้องที่เขาเป็นเส้นๆค่ะ เวลาเราบั้งนะคะ อย่าลึกนะคะ บั้งแค่พอให้เส้นเอ็นเขาเนี่ยขาดออกจากกันค่ะ ลักษณะนี้ การทำแบบนี้นะคะ จะทำให้กุ้งเนี่ยมีลักษณะตรงนะคะ แล้วก็ไม่โค้งงอเวลาที่เราทอดค่ะ จากนั้นเราก็มาดัดตัวกุ้งนะคะ ให้รู้สึกดังกึกกึก นั่นก็คือเส้นเอ็นเขาขาด จะเห็นว่าตัวกุ้งเนี่ยตรงแล้วค่ะ ไม่จะไม่งอเวลาที่เราทอดแน่นอน ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เมนูนี้นะคะ รับรองว่าถูกใจทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่เลยค่ะ เพราะว่าเป็นเมนูที่ทานง่ายนะคะ เด็กๆก็ทานได้ นี่นะคะ เตรียมกุ้งเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมาเราต่อมานะคะ เราจะมาทำในส่วนของแป้งทอดเทมปุระกันค่ะ วันนี้นะคะ เราจะใช้แป้งเทมปุระลักษณะนี้ค่ะ เขาก็จะมีความทอดแล้วก็จะฟูขึ้นมา ห้าสิบ กรัม แล้วก็ใส่น้ำเย็นจัดนะคะ ที่ ห้าสิบ กรัม จากนั้นตีผสมให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ไข่ไก่หนึ่งฟองเลยค่ะ แล้วก็ตีให้เข้าด้วยกันอีกรอบนะคะ สิ่งสำคัญที่จะทำให้ความกรอบของเทมปุระ มีในในครั้งนี้นะคะ ก็คือต้องใช้น้ำเย็นจัดค่ะ ตีนะคะ จนกระทั่งเป็นเนื้อเนียนเลย จากนั้นเดี๋ยวเราจะมา คลุก แป้งสาลีอเนกประสงค์หรือว่าแป้งทอดเทมปุระนะคะ คลุกกับตัวกุ้งที่เราเตรียมไว้ค่ะ ต่อมาเราจะมาเตรียมน้ำมันสำหรับทอดนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนเลยค่ะ แล้วก็ใช้มือเนี่ยสะบัด จุ่มไปที่ตัวแป้งที่เราผสม แล้วก็สะบัดไปที่น้ำมันนะคะ เขาก็จะฟูเทคนิคนี้นะคะ จะทำให้เทมปุระเนี่ยมีลักษณะเป็นเกล็ดจับที่ตัวกุ้งโดยที่ไม่ต้องใช้เกล็ดขนมปังค่ะ จากนั้นเราก็จะนำเอากุ้งที่เราเตรียมนะคะ ชุบไปที่แป้งที่ผสมไว้ แล้วก็วางทาบไปบนเกล็ดที่เราโรยไปตอนแรกค่ะ จากนั้นก็พยายามทำให้ตัวกุ้งเนี่ยเขาคลุกไปด้วยเกล็ดนะคะ โดยเราจะใช้เวลาในการทอดประมาณ สองถึงสาม นาทีค่ะ นี่นะคะ ตัวแป้งเขาก็จะเริ่มเหลืองขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ แล้วก็ความที่ตัวแป้งที่เราโรยไปตอนแรกเนี่ย เขาก็จะเป็นเหมือนลักษณะคล้ายๆเกล็ดขนมปังค่ะ พอกุ้งเริ่มเป็นสีเหลืองทองลักษณะนี้นะคะ ก็นำขึ้นค่ะ แล้วก็ต้องช้อนส่วนที่เป็นแป้งที่เราโรยไว้ขึ้นมาด้วยค่ะ นี่เขาจะเลยเขาก็จะดูเป็นเทมปุระที่ฟูๆ แล้วก็มีแป้งคลุกอยู่กับตัวกุ้งค่ะ จากนั้นก็ทำการสะบัดแป้งเหมือนครั้งแรกอีก ทำเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะจะเห็นว่ากุ้งพอเราทาบไปกับตัวแป้ง แป้งเขาก็จะติด ตัวกุ้งตามนี้เลยค่ะ ยิ่งเราชุบแล้วก็รีบจุ่มน้ำมันมากเท่าไหร่ก็จะทำให้แป้งที่เป็นเหมือนเกล็ดขนมปังเนี่ยเกาะกับกุ้งได้ง่ายขึ้นค่ะ นี่นะคะจะเห็นว่าวิธีการไม่ได้ยากนะคะ บางทีเราคิดว่าการที่ทำเทมปุระเนี่ยต้องยากแน่เลย เพราะว่ามันมีเกล็ดเกล็ดเกล็ดซึ่งมันน่าจะยาก แต่ความจริงแล้วลองทำวิธีนี้ดูนะคะ จากนั้นเราก็จะมาตักพร้อมเสิร์ฟกับโชยุค่ะ สูตรนี้รับประกันความกรอบนะคะ แล้วก็อร่อยมากๆค่ะ เวลาจัดเสิร์ฟนะคะ เราก็วางแป้งไว้ตรงฐาน แล้วก็นำตัวกุ้งเนี่ยวางข้างบน ก็จะดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนกดติดตาม Subscribe กดไลค์ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ